บ้าน อเล็กซ์ เรนเดลล์ ถูกครหาไม่เหมาะสมเป็นพระเอก นักแสดงและนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมตัวยง อเล็กซ์ เรนเดลล์ เปิดเล่าถึงเรื่องที่ทำให้รู้สึกมาจนทุกวันนี้ โดนกระแสเข้ามาว่าไม่เหมาะสมที่จะรับบทพระเอก ทำให้เกิดจุดเปลี่ยนในชีวิต และบทเรียนครั้งใหญ่ของการปฏิเสธคนไม่เป็น ชอบช่วยเหลือคนอื่นจนไม่มีเวลาให้ตัวเอง ผมคิดว่าผมมาได้ไกลกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยครับ คือปกติตอนนั้นที่มันอยู่ในช่วงที่เราจะประสบความสำเร็จในวงการนี้หรือไม่ ช่วงมหาวิทยาลัย 18-19 ปี แล้วเราก็เห็นคนรุ่นเดียวกันเข้าไปได้ไกลกันแล้ว แต่เราก็ยังค่อยๆเป็นค่อยๆไป อาจจะเป็นด้วยว่าเราเดินไปในทางของการเป็นนักแสดง ที่มองไปในทิศทางที่ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆสะสมไป แล้วเป็นสิ่งที่เราแสดงเก่ง ตั้งใจแสดง วันข้างหน้ายังไงเราก็จะมีอาชีพในด้านการเป็นนักแสดงอยู่เรื่อยๆ ณ จุดนี้ผมคิดว่าผมมาได้ไกลมาก ไกลกว่าที่คิด คิดว่าประสบสำเร็จในระดับหนึ่ง ชีวิตส่วนตัวในการทำงานก็ประสบความสำเร็จ ด้วยความที่เราเป็นคนอยากจะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด ย้อนกลับไปในช่วงที่เราเล่นละครเรื่องสุดแต่ใจจะไขว่คว้า เราคิดในตอนนั้นว่าเราจะมาเป็นคือคนรอบตัว ในช่องเขาพูดว่าคุณจะเป็นเคนธีรเดชคนต่อไป เราก็แบบหรอ แล้วตอนนั้นพี่เคนดังมาก เราก็คิดว่าคงไปในทิศทางนั้น แล้วเรากำลังจะได้เล่นเป็นพระเอกเรื่องแรก พอเล่นละครไปเสร็จตอนนั้นถูกความเห็นมากมายว่าไม่พร้อม ไม่ใช่ ยังไม่ถึงเวลา แล้วมันก็เป็นการทดสอบความจริงอะไรบางอย่าง ที่เราต้องมาดูตัวเอง เราไม่รู้เลยว่ามันจะมีผลกับเรา แต่ตอนนั้นอายุ 18-19 เราคิดว่าเราจะขึ้น แล้วเหมือนมีคนมาทำให้เราลงมาอย่างนี้ เลยเป็นบทเรียนที่ดีมากๆ ที่เป็นจุดเปลี่ยนของอะไรหลายๆอย่าง ฉะนั้นผมอยากที่จะเป็นนักแสดงที่เก่งอยู่ตลอด ศึกษาอะไรเอง ทำอะไรเอง พยายามจะไปเรียนการแสดง แล้วณตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีชื่อเสียง ก็เลยศึกษากับตัวเองจนเข้าใจในการแสดง และรู้ว่าถ้าไปทางที่เราถนัดจริงๆ คือแสดงให้มันดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ มันจะเป็นอาชีพของเราไปได้เรื่อยๆ ส่วนประเด็นเรื่องวิวาห์ที่แฟนคลับหลายคนต่างรอลุ้น เจ้าตัวเผยว่า อยากขอเก็บไว้เป็นเรื่องของเราสองคนและครอบครัวดีกว่า หากมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่จะมาบอกทุกคนแน่นอน ซึ่งคิดว่าเรื่องนี้จะอยู่ไม่ไกลจากเราแล้ว เพราะด้วยวัยด้วยอะไรหลายๆอย่าง เรื่องเบบีก็คิดไว้ตั้งแต่เด็กแล้วว่า อยากมีลูกอยากมีครอบครัว เพราะฉะนั้นเลยหวังว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนั้นกับเรา ส่วนตอนนี้ก็มีความสุขดีที่ได้เป็นคุณลุงเป็นคุณอาให้กับหลานๆ